Hi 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 กับสวัสดีนะครับผมตอนนี้ท่านอยู่กับเกม Zone โฟร์ ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเราจะอ่านชื่อเกมเขาผิดนะครับผม เดี๋ยวเขาด่าแม่เอา Zone โฟร์ No Limit นะครับผมจากค่าย Good Game นะครับ นี่เป็นชื่อเต็มๆนะครับ ชื่อเต็มๆนะครับ วันนี้ก็ อี พี เท่าไหร่วะ เออ สัก อี พี อะผมก็จำไม่ได้นะครับผม วันนี้นะฮะมีคนหลายคนนะครับผมถามมาแล้วก็บวกกับมีเวลาว่าง ใช้คำว่ามีเวลาว่างเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมเท้าความไปเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยายังไม่แตกนะฮะ ย้อนกลับไปตั้งแต่พระเจ้ามีอยู่สามหำล้อเล่นคือเซิร์ฟเก่าเนี่ยผมเคยทำเกี่ยวกับวิดีโอหาเงินเอาไว้นะครับผมเซิร์ฟนี้ก็มีระบบแตกต่างจากเซิร์ฟเก่าไม่มากนะครับ วันนี้เลยอาสาฮะอาสามาอธิบายระบบต่างๆ มาอธิบายหลาย ๆ อย่างด้วยหลาย ๆ คนไม่เข้าใจเพิ่งจะเล่นเกมนี้แล้วพอดีว่าไปดูคลิปเก่าๆปิมนะครับผมแนะนำตัวก่อน ผมชื่อปิมโอ้โหแบลเชียวผมชื่อ PRIMKUNG นะครับผมเซิร์ฟเก่าชื่อ PRIMKUNG นะฮะแต่ว่าเซิร์ฟใหม่ผมตั้งชื่อ PRIMKUNG ไม่ได้เพราะว่า มีคนตั้งไป มีคนตั้งว่า PRIMKUNG ไป ทีมงานก็ไม่เห็นใจช่วยกูเลย เสียใจมากนะครับผมก็เลยตั้งเป็นไลท์ปิมนะครับผม L I K E P R I M นะครับระวังตัวปลอมด้วย ก็ไม่รู้จะตัวปลอมมันทำเหี้ยอะไรเพราะกูไม่ได้เป็น แซด เอ็ม คือเซิร์ฟเก่าเนี่ยเป็น แซด เอ็ม แต่ว่าเซิร์ฟปัจจุบันไม่ได้เป็น เพราะว่าไม่มีปัญญาเติมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการหาเงินก่อนนะครับ หลายๆคนก็อยากได้เงินนะครับเงินเป็นตัวแปรสำคัญนะครับผมเกมทุกเกมมันก็เรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญ พอเรามีเงินแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เอาไปทำอะไร ส่วนใหญ่ก็ซื้อของใส่ตัว หรือไม่ก็ไปขายเงิน M ขายเงิน M ก็ขายกับตาม แซด เอ็ม อ่ะ อืม ตาม แซด เอ็ม ตาม Channel ต่างๆ ตาม เอ่อ อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ รู้สึกตอนนี้จะ M ละยี่สิบ สามสิบ บาท ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาทอ่ะจำไม่ได้แล้ว อยู่ราวๆนี้ก็หา แซด เอ็ม ดีกว่า เพราะว่า แซด เอ็ม อย่างน้อย แซด เอ็ม โกงเนี่ยก็ยังชดเชยนะครับ ยังคืนเขาไม่โกงเราหรอกนะครับผม นอกจากจะเจอเหี้ยจริงๆ แต่ถึงโกงไงทีมงานก็รับผิดชอบไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายของ แซด เอ็ม ก่อนนะครับผม อ้าวเราจะมาพูดถึงวิธีหาเงินก่อนแรกๆ วิธีหาเงินไม่ยากนะครับ เกมนี้ไม่ยากแต่ว่าก็ต้องมีเงินทุนหน่อยนะครับผม ไม่กี่อย่างหรอก ถ้าแบบไม่ลงทุนอะไรเยอะก็เป็นเป็นการลงดันนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยว่าเซิร์ฟเนี้ยลงดันเนี่ยนะครับผมมันมีเวลาลงดันของมันด้วยนะ เราลงแบบว่าถ้าเราลงช่วงเวลาปกติเนี่ยนะครับอาจจะลง subway เวลาปกติอะไรเงี้ยมันก็มันก็ได้นะครับ มันก็ได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราลงนะครับในเวลานั้นๆนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าเดี๋ยวผมให้เว็บด้วยนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม เข้าไปเราก็จะเจอหน้าเว็บไซต์นะครับ อี เอ็กซ์ พี คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นช่วงเวลานะครับ อันนี้มันอันนี้เป็นกิจกรรมคูณ อี เอ็กซ์ พี กิจกรรมแรกนะครับผม วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ เวลาบ่ายสามถึงสองทุ่ม เวลาเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายหนึ่งถึงสามทุ่ม เวลานี้นะครับผมท่านจะได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้น ได้ทั้งเงินได้ทั้งเลเวลมากขึ้น มันมีช่วงเวลานี้ด้วยนะ เอส พี Recovery เหรอ กูอ่านผิดปะวะไอ้สัตว์ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะครับผม คือไอ้หลอด เอ็กซ์ พี หลอดมานา หลอดมานา มันจะโหลด reload ขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะ E รัวๆได้เลยนะครับผม วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย บ่ายสองถึงห้าโมงเย็น แล้วก็หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม นะครับ เปิดเป็นสองช่วงเวลานะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะฮะ เที่ยงถึงบ่ายสาม แล้วก็สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับ จดใส่เศษกระดาษเอาไว้ แปะไว้ตรงหน้าผากก็ได้ ว่าช่วงเวลานี้มีกิจกรรมแบบนี้แบบนี้นะครับผม คือ จี เอ็ม เขาทำกิจกรรมมานะครับ ก็อะไรที่เราพอจะเสพสมอารมณ์หมายได้เราก็ทำไป กับอีกกิจกรรมนะครับผม กิจกรรม free zone นะ กิจกรรม free zone นี่ก็เราสามารถแปลงสมมติว่าเราเล่นอาชีพหนึ่ง เราก็สามารถไปเล่นอีกอาชีพ เราเลือกอาชีพอะไรเล่นก็ได้ ยกเว้น ยกเว้นอาชีพพิเศษ พวกซุมโม่ พวก ดี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยจะเล่นไม่ได้ พี วี พี Zone เนี่ยนะครับผมจะเปิดในช่วงเวลาทุกวันเนาะ ทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย เอ่อ บ่ายสามนะครับ ถึงหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ เปิดเป็นสองช่วงเวลาเหมือนกันนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ บ่ายสามถึงสี่โมงเย็นนะครับ กับหนึ่งทุ่ม เอ่อ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับผม โทษที เบอร์ สมองสมองไปหมดแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น พี วี พี Zone ก็คือเราสามารถเลือกบอสได้ด้วยนะครับ เราเลือกบอสได้ว่าเราจะใส่เป็นบอสอะไร บอสโจ๊ก บอสอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ยังไม่ทราบเรื่อง พี วี พี Zone ก็ฝากด้วยนะ เรื่อง พี วี พี Zone นะครับ ก็สนุกเหมือนกัน อันนี้คือเป็นการวิธีการหาเงินแบบระบบ คือระบบหาเงินมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบที่สองนะครับผม ก็จะเป็นการหาเงินแบบขุด อันนี้ก็มีคนทำเยอะหน่อย อันนี้ผมได้ขุดมาฟรีนะนะครับ บางคนเนี่ยสมัคร ไอ ดี เยอะฮะ แม่งเอา ไอ ดี มาขุด ขุดเนี่ยก็จะได้ของนั้นๆ แต่ละ แต่ละการขุดไปดวงครับ ดวงล้วนๆ บางคนใช้จอบธรรมดาขุดได้ของดี บางคนใช้สว่านได้ของไม่ดี อันนี้ก็แล้วแต่ดวง มีการขุด มีการอะไรแบบนี้ น่าจะเห็นกันขุดกันเยอะนะครับผม การขุดนี่ก็เป็นการหาเงินอีกหนึ่งวิธีนะครับ แต่ว่าเป็นวิธีที่ย่อยๆออกมา ขุดกับตกปลา ตกปลาเนี่ยเราตกที่ไหนนะครับ ตกปลาอันนี้วิธีขุดนะครับผม นี่ลงทุนทำให้ดูเลยเนี่ย ไปเมืองจีนก็ได้ ไปจีนแนวสองก็ได้ ตกปลาก็คล้ายๆขุดนะครับ คล้ายๆขุดนะครับผม ต้องซื้อคันเบ็ด นะครับ ซื้อคันเบ็ด หาซื้อจากพวกร้านแบบเนี้ยเขาจะมีคันเบ็ดขายนะครับผม หาซื้อแล้วก็ มากดตก เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยอันหนึ่งเป็นการลงทุนนะครับผม ผู้เล่นใหม่จะได้แบบตกปลากันได้อะไรเงี้ย หาของเนี่ย เวลาท่านตก ตกปลาได้ของมา ท่านก็มาแลกกับไอ้ตัวเนี้ย ไอ้หวังหลิน หวังลินอะไรเนี่ยนะครับผม เลือกสินค้าเนี่ยนะครับ ถ้าเราตก ถ้าเราตกได้เศษยางนะครับ หนึ่งพัน อันเราก็มาแลกได้บ่อเอ่อยางยางเอ่อยางไฮนะครับ อันนี้เป็นยาง unique แต่ก่อนนี้เป็นยาง rare นะ อืมอันนี้ยาง unique แต่เขาเปลี่ยนมั้งอืมนะครับ ก็ตกเอาของมาแลกได้นะครับ เอาไปขายได้อีกทีหนึ่งหรือว่าท่านจะเอาไปขายเลยก็แล้วแต่ท่านลงทุนนะครับผมไม่ตัดใจซื้อหนึ่งอันสามแสนเพื่อให้ user ได้เห็น จะตกได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตกได้หนึ่งชั่วโมง ได้ใช้ item นี้อยู่แล้ว เอ้า เออใช่กูเพิ่งกดขุดไปนี่หว่า นิ้วกลางเลยฮะ แม่งเอ้ยก็คือท่านกดขุดอะแล้วก็เอ้ยทุยท่านกดตกปลาเนี่ยอันนี้คือสิ่งของที่จะ drop ในแม่น้ำนะครับ แล้วท่านก็มายืนตรงขอบบ่อแล้วก็กดกด control ก็ได้นะครับ กด control ก็ได้ มันก็จะยืนตกปลาตรงนี้ก็ปล่อยไปนะครับ มันจะคิดเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงไปเอ่อเป็นช่วงตกปลาช่วงขุด แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยถ้าเราตกปลาหรือว่าขุดในเวลานะในเวลานะครับผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเวลาสี่โมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยบ่ายสองนะครับผมถึงสองทุ่มเนี่ยนะครับเราก็จะได้ของที่ดีขึ้นนะครับได้ของ rare มีสิทธิ์ได้ของ rare เลยมากขึ้น ไม่ใช่ว่าตกแล้วจะได้เลยนะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับจดเวลากันเอาไว้ แปะใส่หัวไว้นะครับถ้าตกเวลานี้เวลานี้ก็อาจจะได้ของดีขึ้นทำนองนั้น อีกวิธีหนึ่งอันนี้คือเป็นเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีของระบบนะ เพราะว่าระบบเยอะมาก กิจกรรมต่างๆ ในการช่วยเหลือหาเงินก็มีเยอะแยะนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เว็บเอาไว้นะที่ขึ้นตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูได้กิจกรรมข่าวสารนะครับจะอัปเดตให้ผู้เล่นได้เห็นได้ดูตลอดนะครับ ทีมงานชุดนี้ค่อนข้างขยันนะครับไม่รู้ว่าดูดม้าตัวไหนมา ได้ไปหาซื้อมั่งไอสัตว์เออแลดูขยันแลดูแบบเออขยันทำกิจกรรมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีผู้เล่นอย่างเรา มีแต่ได้กับได้ กิจกรรมภายในเกมครับ กิจกรรมภายในเกมเนี่ยก็มีให้ท่านได้เล่นได้เลือกได้ของได้เยอะแยะนะครับผมอย่างเช่นกิจกรรม login นะครับกิจกรรม login เนี่ยได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับได้ได้ทุกวันนะออนไลน์สามสิบนาทีก็จะได้ของนะครับแต่นี่มันเป็นความรู้แบบเบอร์นะกดตัว T event เห็นปะอ่าถ้าเรา on ครบไปเนี่ยเราก็จะได้ของนะครับเนี่ยเนี่ย on ครบได้ของเนี่ยอ่าเห็นปะได้ของปุ๊บ on ครบได้ของจับกล้วยนะครับผมและนอกจากกิจกรรมในเกมนะครับก็ยังมีกิจกรรมใน Facebook ด้วยนะครับผมมากมายนะ Happy Time กิจกรรมนู่นนี่นั่นใน Facebook ก็กดไลค์ Facebook ของเขาเอาไว้นะครับติดตามกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่เขาจะอัปเดตให้ผู้เล่นได้ร่วมสนุกกันนะครับได้รับของก็ถือว่าดีนะดีขยันดีชอบนะครับผมนอกจากกิจกรรมใน Facebook นะครับหรือว่ากิจกรรมในเกมแล้วเนี่ยนะครับผมทีมงานเขายังมีกิจกรรมใน YouTube ด้วยนะฮะนี่คือหาแดกเอาทุกวิถีทางเลยนะฮะ กิจกรรมใน YouTube นะครับกิจกรรมแจกไอเทมการชมถ่ายทอดสด e-sport นะครับระหว่างการถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็จะมีแจกนู่นแจกนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเออดูไปได้ของด้วยบางทีปลอด จี เอ็ม หน่อยอะ จี เอ็ม ครับ วันนี้ จี เอ็ม แบบ ทำไมหน้าตาดีจังเลยอะครับ เออสนใจหันตูดให้ผมเสียบไหมฮะอะไรเงี้ย อันนี้จังไรไม่เกี่ยวนะครับผมอันนี้คือวิธีการหาเงินแบบทั่วไปนะครับหาเงินการทั่วไปเลยนะครับผมทั่วๆไปที่ได้เห็นกันในเว็บในอะไรต่างๆนะครับนี่คือวิธีการหาเงินแบบคนเล่นทั่วไป คนเล่นทั่วไปเนี่ย อันนี้สำคัญเพราะว่าคนส่วนใหญ่ทำกันแบบนี้นะครับก็ ผมสอนเหมือนเดิมเลยถ้าใครไม่เคยดูคลิปผมนะครับตาม channel สิบ channel ยี่สิบ channel สามสิบเนี่ยนะครับจะเป็น channel แห่งการรับ unique ยับเอ่อรับของ high นะครับของ high กับของ unique เนี่ยนะครับเดี๋ยวดูก่อน หลายๆคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่เขา เขาเอาพวกของ unique เอาของ high ไปทำอะไรนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูคลิปเนี่ยไอของพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะซื้อมาเลยนะมันก็แล้วแต่ดวงอีกนะครับของแบบนี้มันอยู่ที่ดวงแต่ไม่ต้องซื้อราคาผมก็ได้นะอันนี้ผมทำคลิปวิดีโอให้ดูพอเราได้ของมาได้ unique ได้ของ high แล้วเนี่ยในของ high ของ unique ดูไงก็สังเกตตรงข้างๆเลเวลยี่สิบห้าครับมันจะเขียนว่า unique นะฮะตรงข้างๆเลเวลสิบห้าจะเขียนว่า high อะไรแบบเนี้ยของ unique ของ high นะครับพอเราได้ไหมเราก็ไป channel หลอมหลอมไอเทมนะครับเพื่อให้ได้สายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลอมเลย nano machine นะครับยัดเข้าไปครับกดเริ่มปักเขาให้อย่างนี้ถือว่าซวย ใช้คำว่าซวยเลยไอ้สัส นะครับ หลายๆคนว่าราคามันเท่าไหร่นะครับผมเราก็สามารถไปดูได้ใน channel จีนหนึ่งจีนสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขายืนขายกันเนี่ยก็ไปเช็คราคาแล้วก็ตัดราคานิดหน่อย ก็จะขายออก นะครับพี่ปิมแล้วพรุ่งนี้เขาเอาไปทำอะไรอ่ะโอ้โหเชี่ยดูพรุ่งนี้ดิมึงบ้าไปแล้วมึงบ้าไปแล้ว คุณพาช่วยนี่ใครก๊อปปี้ร่างมาเนี่ย เยอะไปแล้วไอ้สัส โอ้เยอะโคตรเลยมันมีกิจกรรม level up แล้วแจกมันหู on เยอะขนาดนี้ ไอ้พวกสายฟ้าเนี่ยเราเอามาทำอะไรหลายๆคนอาจจะสงสัยเนี่ยใบตีบวกอะมันจำเป็นต้องใช้พวกสายฟ้าที่เราเห็นเนี่ยเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยผมแลกได้เลย เงี้ยผมแลกได้เลยเพราะผมมีของที่ต้องแลกครบนะครับผมก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับวิธีหาเงินแบบ ย่อยพวก unique พวก high นะครับอีกวิธีหนึ่งก็หลายๆคนทราบอยู่แล้วเกี่ยวกับการตีบวก skill นะครับอันนี้ก็หาวิญญาณเนี่ยอันนี้ก็ต้องเน้นขยันผมบอกนะว่าทำไอ้แบบเนี้ยยังไงยังไงก็กำไรยังไงก็ไม่มีขาดทุนแต่ว่าต้องขยันไม่ต้องขยันมากๆนะครับเราซื้อ skill นี้มานะครับแล้วเราก็มาตีบวกซื้อมาเยอะๆเลยแล้วก็ตีบวกไปที่เมืองจีนนะครับแล้วมาที่ nano machine เนี่ยฝึกทหารเยอะเนี่ยสมองไปหมดแล้ว แต่พูด skill บวกสี่เนี่ยก็มีสิทธิ์มีโอกาสแบบว่าได้รับแถวมากขึ้นเห็นปะถ้าบวกหนึ่งมันจะได้แค่นี้บวกสองได้แค่นี้บวกสามได้แค่นี้บวกสี่ได้แค่นี้สมมตินี่นี่ผมใช้เนี่ยเห็นปะเดี๋ยวลองบวกหนึ่งให้ดูเนี่ยมาบวกหนึ่งได้อันเดียวนะครับมันก็เราก็ต้องบวก skill สักบวกสี่แล้วมาย่อยนะครับย่อยเพื่อหาวิญญาณถ้าพอเราได้วิญญาณเนี่ยเห็นปะรับวิญญาณเจนวิญญาณทัศอะไรเงี้ยเราก็ขายได้รู้สึกอันทัศจะอยู่ที่ประมาณ สิบ เอ็ม รีเจนก็ประมาณ สามสี่ เอ็ม หลากหลายคำถามครับผม rare item หาจากไหนของ rare หาจากไหนนะครับของ rare ก็มันจะเป็นขอบสีเหลือง นะครับมันจะเป็นขอบสีเหลืองจะเป็นขอบสีเหลืองๆอ่ะคือเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้ใส่ของด้วย ตัวนี้เป็นตัวเด็กนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือระดับ low ของ rare มันก็จะเขียนว่า rare สีเหลืองๆอันนี้เป็น skill ไม่มีกล่องอะ user เลยไม่ได้ดูกันเลยมันจะเป็นขอบสีเหลืองอ่ะได้จากการลงลงลงดันต่างๆไม่ได้ลงแค่ดัน sup นะลงจากดันต่างๆก็สามารถ drop ได้เหมือนกันเน้นดวงเหมือนกันหรือว่าได้จากการกิจกรรมต่างๆหรือว่าโปรโมชั่นการเติมเงินอะไรทำนองเนี้ยนะครับของ rare นั่นก็จะเป็น rare ระดับ rare cash เอาเงินเซนกับเงิน rare item ไปเปลี่ยนเป็นเงินบาทได้ที่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิต นะครับหลักๆเนี่ยการหาเงินในในเกมเนี้ยคือเราสมมติว่าเรามีเงินในเกมแล้วเนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนเงินในเกมเนี่ยเป็นเงินจริงหรือว่าเงินบาทเนี่ย ได้จากไหน นะครับจริงๆก็หาขายได้เองนะครับในกลุ่มต่างๆในกลุ่ม Zone Four กลุ่มอะไรแบบนี้มีเยอะมากนะครับท่านสามารถหาขายได้นะครับก็หาคนที่มีเครดิตหรือว่าขายกับ แซด เอ็ม ก็ได้ง่ายดีอย่างที่ผมบอกนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าในเกมเขามีกฎด้วยนะครับว่าห้ามโข่ง ห้ามโข่งขายอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นการผิดกฎนะครับห้ามโข่งขายเป็นเงินจริงมันถือว่าถือเป็นความผิดนะเนี่ยแบบขาย M ละยี่สิบบาทซิปด่วนเมนโปรไฟล์เครดิตโปรไฟล์แน่นอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับโดนแบนนะครับหลายคนสงสัยนะครับผมว่าแล้ว แซด เอ็ม เนี่ยมันคืออะไรแล้วขายกับ แซด เอ็ม มันดีกว่ายังไงก็เดี๋ยวผมให้ลิงก์เว็บอ่ะ นี่กดเข้าไปดูนะครับแต่ถ้างงว่า แซด เอ็ม คืออะไรเป็นจะอธิบายในความรู้สึกของพี่เพราะพี่มันเคยเป็น แซด เอ็ม ไงแต่นานมาแล้ว นานมาแล้ว แซด เอ็ม คือผู้เล่นที่ได้รับความไว้วางใจจาก จี เอ็ม คือผ่านการคัดเลือกคัดสรรมาแล้วเติมเงินถึงยอดนะครับสมัครเป็น แซด เอ็ม จี เอ็ม เลือกเข้ามาสมมุตินะครับวันหนึ่งปิมไปขายของไปปิมมีเงิน M หนึ่งร้อย M แม่งร้อนเงินว่ะเด็กแม่งต้องจ่ายค่าเทอมให้กิ๊ก ร้อนเงินเหลือเกินแม่งเอ้ยเอาเงินไปขายดีกว่าเอาเงินปิมไปติดต่อกับ แซด เอ็ม หนึ่งคน แซด เอ็ม คนนี้ให้ไอ้ปิม หนึ่งร้อย เอ็ม เนี่ยให้ สองพัน ผมเดวเงินให้ไป แซด เอ็ม แม่งเสือกไม่โอนเงินให้ผม เฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่โอนเงินให้ผมเนี่ยพี่ทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องแม่งบล็อกผมแบนผมปุ๊บผมถ่ายรูปเอาไว้ผมไปฟ้อง จี เอ็ม จี เอ็ม ครับผมโดนโกงครับไอ้นี่มันโกงผมมันไม่ยอมโอนเงินให้ผม จี เอ็ม ตรวจสอบเรียบร้อยว่ามันไม่โอนเงินให้ผมจริง จี เอ็ม จะเอาเงิน หนึ่งร้อย เอ็ม คืนผมทันทีแล้ว แซด เอ็ม คนนั้นจะโดนปลดจากการเป็น แซด เอ็ม ทันทีครับอันนี้เป็นข้อดีสำหรับ แซด เอ็ม แต่ถ้าผู้เล่นธรรมดาซื้อขายกันโดนโกงก็ทำอะไรไม่ได้ผู้ไอคนนั้นก็เสียเครดิตไปแต่ใช่ว่าผู้เล่นธรรมดาจะโกงนะผู้เล่นธรรมดาที่ไม่โกงก็มีเยอะนะครับก็มีเยอะงั้นก็ต้องเลือกดูดีๆแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นวิธีหาเงินแล้วก็กิจกรรมต่างๆอธิบาย แซด เอ็ม วิธีขายอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าคงจะได้ประโยชน์มาก <laughs> กล้าพูดนะไอ้เหี้ย อาหวังว่าจะได้ประโยชน์ละกันวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบนะฮะยังไงฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมมีคำถามอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผู้ชมหรือว่าผมว่างเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยกันตอบ สงสัยอะไรยังไงไม่เข้าใจตรงไหนเม้นเลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผมขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ